ผมอยู่กับพี่เอกสรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดกาลในหัวใจของหลายๆคนนะฮะที่วิหารแห่งหลวงพ่อโตครับ พี่เอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็ตามอัตภาพครับ
พี่เอกสบายดีนะครับ รับงานบันเทิงน้อยลงไหมพี่แล้ว
ไม่น้อยครับเจ็ดวันเต็มเลยครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับจะถ่ายหนังถ่ายละคร
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นละครเยอะ
ก็ยังมีเวลามา
ครับ ทำงานที่มูลนิธิหลวงปู่โตเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์เท่านั้น
ครับ อืมแสดงว่าพี่ทำเนี่ยจันทร์ถึงจันทร์เลย ไม่มีวันหยุดเลย
ก็ ไม่มีวันหยุดครับ
<laughs> พี่เอกครับผมมีคำถามที่สงสัยมานานนะครับว่า
ระวังไว้ตรงนี้
ศาสนสถานขนาดใหญ่เนี่ยใหญ่ๆมากๆเนี่ย ให้อะไรกับสังคมไทยครับพี่
จริงๆไม่ได้ใหญ่ครับเริ่มจากสร้างหลวงปู่โตเนี่ย
ครับ อืม
หน้าตักแปดเมตร
ครับ
มาซื้อที่ดินสามไร่
ฮะ
ก็แค่นั้นเองสามไร่นึกว่าชีวิตนี้ต้องจบแล้ว
อ๋อแสดงว่าตอนแรกที่พี่วางแพลนไว้เนี่ย
เล็ก วางเล็ก
ไม่ได้วางว่าสเกลใหญ่ขนาดนี้
ครับเล็กครับเล็กเพราะว่าปีสี่สองเศรษฐกิจตก
ครับ ฮะ
ไอ เอ็ม เอฟ เข้า
ครับ
นะครับสี่สองเริ่มประกอบสี่สามเสร็จ
ครับ
บนที่ดินสามไร่จบแค่นั้น
ต้องการแค่นั้นละ
แค่นั้นครับ
ในชีวิต
ครับ
และจากนั้นทำไมมัน
ก็ผมไปออกทีวีทไวไลท์โชว์
มาถึงตรงนี้ ครับ
คุณไตรภพลิมพัฒน์
ของพี่ต่อยครับ
ถามว่าทำไมสรพงษ์ไม่สร้างโรงเรียนทำไมไม่สร้างโรงพยาบาล
อืม ครับ
สร้างหลวงปู่โตมีประโยชน์อย่างไร ว่าสร้างโรงเรียนก็ดีโรงพยาบาลก็ดีแต่นั่นเป็นเรื่องของกายแต่การสร้างหลวงปู่โตมันเป็นเรื่องของใจ
อืม ครับ ครับ ชำระทางจิตใจ
มนุษย์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกมโนบุพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา
ครับ ครับ ฮะ
มนุษย์มีใจเป็นใหญ่มนุษย์มีใจเป็นหัวหน้า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ
อืมดังนั้นพี่ก็เลยคิดว่ามาชำระทางใจดีกว่า
ถูกต้อง
เพราะทางกายนี่ใครจะทำก็ทำได้
ถูกต้องโรงพยาบาลก็เยอะโรงเรียนก็เยอะเป็นหลายๆล้านแห่ง
มีโรงเรียนโรงพยาบาลแต่ถ้ายังใจที่ยังไม่บริสุทธิ์ใจยังไม่สงบเนี่ย
ถูก
ก็ไม่มีประโยชน์
ถูก
แต่แล้วคำประเด็นอยู่ที่ว่าพอพี่แพลนตั้งแต่แรกนี่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ
และต่อมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดความศรัทธาหรือไงฮะ
ต่อมากระแสก็คนมาดู
ครับ
ทำไมร้อนจังสรพงษ์
อืม
อ้าวร้อนต้องทำไงอ่ะ ก็สร้างหลังคา พอสร้างหลังคาปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อสร้างหลังคาจะหาตังค์ที่ไหน
ครับ ครับ
ก็บอกต้องสร้างนะไม่เพราะว่าบ้านเราหนึ่งเหตุผล
อืม
เมืองร้อน
ใช่ครับ
ไหว้พระต้องถอดรองเท้า
จะมากลางแจ้งนี่โอ้โห
โอ้โหกลางแจ้งตั้งนะโม
ครับ
สวดได้นะโมยังไม่ไปไม่รอดเลย
สมาธิ
สมมติมีเทียนมีธูป
สติกระเจิงครับอืม
ลม
ครับพี่
กลางร่มหงายท้องตั้งนะโมไม่สมจบ
อืมอืม ครับ
เรานึกถึงภาพเพราะเราไม่ใช่ยุโรป ยุโรปหนาว
อ่ามีสี่ฤดูอ่าฮะ
นะโอ้หนาวใช่ไหม
ของเราในส่วนใหญ่ร้อนใช่ครับ
คนก็ร้อนพระก็ร้อน
ครับ อืม
ต้องสร้างหลังคาเพราะกะสร้างยี่สิบเมตร
ครับ อืม
ครูบาอาจารย์ท่านบอก หลวงปู่โตลูกศิษย์เยอะนะ
ครับ
ยี่สิบเมตรไม่พอนะ
ฮะ
ยี่สิบเมตรหลวงปู่โตเนี่ยเอาไปสิบเมตรละ
ครับ
ยี่สิบเมตรต้องแหงนดูอย่างนี้เลยนะ เดินยังหงายหลังเลย
อ่าครับผม
เอาแล้วไงบอกว่าหลวงพ่อสมพงษ์ฐิติสมโนวัดเขาตูชุมพล
ครับ
ให้จุคนได้ สามพัน คนมีทางเข้าทางออกให้ระบายให้เดินรอบ
ซึ่งตอนนั้นพี่นึกภาพออกไหมว่าทำไมต้องถึง สามพัน คน เราเราเรานึกภาพสเกลนั้นออกกันพี่เออ
ไม่ออกนึกไม่ออกแค่นี้ก็ชีวิตก็
ก็นั่น
มันก็สูงแล้ว
ครับครับ
นะครับ ปรากฏก็เลยเนี่ยก็ท่านบอก เดี๋ยวก็เสร็จก็เนี่ยก็สร้างมาได้อย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
ก็อย่างที่เห็นก็ค่อยๆทำไปทำไป
อืม
นี่สิบสี่สิบห้าปีเป็นอย่างเงี้ยในหมู่บ้านโนนกลุ่มเนี่ยคนแก่นะครับ
ครับ อืม
คนแก่เนี่ยที่ปลดจากงานปลดเกษียณแล้วมาอยู่กับเราหมดเลย
ครับ
มาทำมามัดธูปเดินไม่ไหวมัดธูป
อืม
ขาไม่ดีก็หั่นผัก
ครับ
ตักราดหน้าในครัวมาทำสวน
อ๋อที่เห็นนี่เป็นชาวบ้านแถวนี้หมดเลย
ชาวบ้านแถวนี้ลูกหลาน
ครับ
เข้าเรียนในโคราชไม่ได้เราก็มีสนธิสัญญาโรงเรียนอยากได้อะไรอยากได้รถยนต์พาหนะอยากได้ห้องคอมพิวเตอร์อยากได้กองดุริยางค์หลวงปู่โตจัดให้
อืม ครับ
แต่ขอฝาก เด็กด้วยนะเด็กมันสอบอาจจะไม่ได้หรือไม่เก่งเป็นโควต้าผู้มีอุปการะคุณ
อืมครับผม อ๋อนั่นคือคืนให้กับสังคมที่อยู่ในชุมชนนี้
เด็กก็ได้เรียนไง
ครับ
อาจารย์วสันต์ขอดูรูปเมื่อกี้เนี้ย นี่เด็กส่วนหนึ่งนะครับนี่เพียงอาจารย์วสันต์ขันตินุกุลธานนท์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ของดวงเดือนเป็นคนคัดเด็ก
อ๋อครับผม
เด็กคนนี้เป็นอะไรนะพ่อแม่ขายอะไรนะ
ขายปลาทู
ขายปลาทู
อืม
เวลานี้เป็นนายแพทย์วิถีลาซิ่วมหาวิทยาลัย
อยู่มหิดล
ไม่ใช่มหิดลเวลานี้อยู่
ตอนนี้อยู่ที่ เป็นหัวหน้าแผนกมะเร็งและรังสี
อ๋อนี่นี่เป็นภาพเก่าแล้วใช่ไหมฮะหมายถึงว่าโอ้โห
เงินจากนี่เงินในตู้นี้
ครับผมฮะ
เงินในตู้นี้อันนี้เป็นอะไรพ่อแม่ขายอะไร
ครับ
พ่อแม่เขาขายไก่ทอดครับ
อยู่ฝูงเดินนี่เองตอนนี้เป็นอะไร
อืมครับผม
ตอนนี้กำลังเรียนสูตินรีเวชครับ เรียนเพิ่มนะเป็น specialist ครับ
ครับ ครับผม อืม
นี่
นี่ชัดเจนอยู่แล้ว
นี่แล้วอันนี้นี่นี่นี่ต่างๆอะไรต่างๆตางๆอีกเยอะแยะนี่ส่วนหนึ่งอาจารย์เอามาติดไว้ตั้งแต่แรกเลยก็นะครับนี่ส่วนหนึ่ง
ว่าสังคมได้อะไรบ้างอืม่ ครับ
ตั้งแต่เด็กยังไม่จบครับพวกนี้
ฮะ นี่เป็นเด็กในแถวนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดมันสเกลใหญ่ขึ้นนะพี่ชุมชนสังคมไทยอ่ะในในภาพรวม
ใช่ครับ
เยอะ
มากขึ้น
มันมันมีเด็กที่อื่นส่งมาก็มีครับที่สิงห์บุรีที่อะไรอาจารย์ติดต่อมา
รับหมดรับหมด
เยอะเยอะ
รับหมด
สมบัติเมธานีบอกเอกมีเด็กคนเพื่อนน้องเอ๋ยลูกพี่แอด
ครับ ฮะ
เรียนปีสองนะมะอ่ามหิดล ดุริยางคศาสตร์อะไรเนี่ย
อ่า
ดุริยางคศาสตร์
ครับ
ค่าเทอมเดือนเทอมละเท่าไหร่หกหมื่น
อืม
พ่อแม่ไม่มีปัญญา
ฮะ
ของ
ให้หลวงปู่
มา
รามา
โตช่วย
ทางนี้
ของมหิดล
ให้หลวงปู่โตจัดให้จบแล้ว
ครับ ภาพรวมภาพใหญ่ที่สุดที่พี่ต้องการ ให้เห็นถ้าพี่มีกำลังทุกอย่างไปตาม plan เนี่ยต้องการให้ภาพของที่เนี่ย เสร็จหรือยังพี่ครับ
จะบอกให้นะจะบอกให้นะว่าสรพงษ์เนี่ยปีนี้อายุหกสิบห้า
ครับพี่
นะครับหกสิบห้าเวลาคนผู้สูงอายุมาเยอะเลยลุง
อืม ฮะ
มาจากไหนมากับผู้สูงอายุอายุเท่าไหร่ลุงหกสิบสอง
ครับ
รุ่นน้องเรานี่หว่าแต่หกสิบห้าเรายังแบบ
ฮะ
คุณจับแขนผม
น่ายังฟิตอยู่เนี่ยยังโอ้โห
จับแขนผม
พี่แข็งแข็งกว่าผมเยอะเลย
ผมจะตายตอนแปดสิบห้ามัน
อืม
โค้งตรงนี้หลวงปู่โตเนี่ยร้อยร้อยเจ็ดสิบไร่
ครับ ครับพี่
อ่าผมปลูกต้นไม้ลุมเลยคุมเลยคุมเลยพอแล้วอาคารผมไม่เอาละ
อืม ตรงนี้ตรงนี้พี่ว่าพอละจบละเหลือตกแต่งนิดหน่อย
อ่าอีกหลังหนึ่งหอแก้วหอแก้วไม้สักทองครับเป็นสโมสร
ครับเห็นเห็นอยู่ข้างหลังครับ ครับผม
นะเฟสนี้จบแล้วอาคารผมก็ปลูกป่าเอาความชื้นเอาหมอกเอาอะไรต่ออะไรเข้ามา
อืม ฮะ ครับผม
อยากได้หมอก
อ
เอาอะไรเหมือนเหมือืนนครนายกเหมือนเขาใหญ่
ม อ่ามีธรรมชาติมีอะไร
ล้อมหลวงปู่เลยฮะ นกนกเต็มเลยเยอะแยะเมื่อเทศกาลปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
ธันวารถ สี่พัน
ฮะ
สามร้อย คัน เข้ามาตรงนี้ คนไม่ได้นับ
มหาศาล
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวราดหน้าฟรีตกเดือนละล้านกว่าบาทวันละสองสามร้อยโลเส้นสองสามร้อยโลหมูสองสามร้อยโลผักสองสามร้อยโล
ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
น้ำตาลวันละห้ากระสอบสิบกระสอบน้ำปลาพริกดองพริกป่น
ฮะ ครับ ฮะเพราะว่าอีกไม่กี่สิบปีน่าจะเห็นในสิ่งที่พี่ต้องการในภาพ
ก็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 จะสร้างพระพุทธเจ้า
ครับ
นะครับพระเจ้ายาวเก้าสิบเก้าเมตร
เป็นพระนอนใช่ไหมฮะ
พระนอน
ครับผม
นะครับนี่รูปแบบผมก็อันนี้จำลองแบบแรกแบบหนึ่งแต่จะมีแบบที่สอง
อ๋อนี่เห็นแล้วฮะครับ ครับ
เอามาประชาประชาวิจารณ์กัน
พี่เอกอันนี้ส่วนตัวเลยนะฮะคำถามสุดท้ายเลยจริงๆ
ครับ
พี่ทำละประสบผลสำเร็จขนาดนี้ให้คนเข้ามาสนใจเข้ามาเรื่องเข้าวัดมากขึ้นเนี่ย พี่คิดว่าจะมีแห่งที่สองไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีจบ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 
ที่พี่จะทำพี่ไม่เอาแล้วนะ ตรงนี้
ตรงนี้ฮะอีกเฟสเดียวจบแล้ว
ถือว่า ครับผม
แค่นี้ผมก็ดูแลไม่ไหวอ้าว
ครับ
ผมต้องดูตั้งแต่รางน้ำจนถึงยอดเจดีย์
ฮะ
ยอดไม้ทำไมกิ่งแห้งเยอะกลางคืนมาเดินดู
ครับพี่
ทำไมรีบออกเดี๋ยวลมมานะมันพัดใส่หัวคนนะเขาบอกว่ามันสูง
อืม อืม อ่าใช่พี่ต้องดู
มันสูงต้องขึ้น
แค่นี้ก็แทบจะไม่มีเวลาเหลือละ
สูงอะไรกัน มีเวลา
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่เป็นหนึ่งความตั้งใจนะครับของลูกผู้ชายที่ชื่อสรพงษ์ชาตรีขอบคุณครับพี่เอกครับขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ